เนี่ย
สวัสดีครับ อยู่กับสาว ดั้มซิ่งครับ
เดี๋ยวนี้ก็
<coughs> ขึ้นแล้วครับ
สูตรขางนี่สูตรจะขางนี่ไง
เอาส้มปุ๋ยมาตีแล้วก็เอาใส่เลยห่อเจาะเลย
คือมันงง
คือ
เขียนไว้ เวลามันติดง่าย เขาตาเลย
ของงง
วางครับนี่ สี่วางครับ
โอ้ยพ่อมีใบแต่วันเราเข้านี่
มันแก่เดี๋ยวสูตรลงไป
บอกเองของเดือดร้อน
เจ้านาที่ไปช่วยซอยชีวิตเนาะ
เออไปว่าทัน
ที่ไปช่วยชีวิตคน
หอบกองเลือด <laughs> ขนาดป๋าเหลาไม่ค่อยว่างครับ มัวแต่ไปล้างรถบัสอยู่ครับ นี่กลับมาตัดปึ๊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 ด
ส่วนรถ
ตัดวันเดียว ขึ้นครับ
รถใหญ่ก็สิต้องมาเร็วสิแกว่า สินอกท่ามองเลยเนาะ
เราว่ามีโอกาสได้เจ็บจังหวะเนาะ
แล้วขวมทางออกไป
บ่อยู่อยู่หัวเกาะคอยว่านี่เราสิขวมรถทางคุณสิมาไหมดง
ฮะ
ทางทางมันตะวันกวดบ่
บ่มาแต่เป็นคนไทยไหม
สวัสดีลูก
สิซัดเล่าจังซี่นะสิส้นฟังซ้ายไหืมพี่นาง
อ มเออเออ
แต่ฉันเราบ่ไปตกอยู่หัวเกาะกลางดอก
ตกหัวเกาะกลางคุณแสดง
เออหัวเกาะกลางทางสิมาบ้านเฮาพี่เด้เดี๋ยวนี้
แสดงว่ารถต้องไปมาแต่สะพนใต้
อืม
กันสิว่ามาแต่โคกสะอาดก็บ่แม่นดอกเนาะ
บ่บ่
บ่ตามตามที่เฮาสันนิษฐานเลยนี่แต่ว่าคันว่าไปเห็นสภาพ ช่วงว่ามันสิมาแต่โคกสะอาดไปเร็วไหม
คือสิแม่นตายครับ
อันนี้ไว้แฝงสีนะครับ ดูดูยังดูเล็กๆเลยนะครับ สี
ข้ามองบ่พอคันโอ้
แล้วไหม
ใช้กับสีเทียมหก
มอง
แล้วก็ข้างหก
โอ้ยเลือดว่าแม่นถุงเลือดหมูตกเนาะ
แฝงหก แล้วก็จะตัดริม
จะขาวคักเนาะ
อันนี้มันทำยากเพราะว่า
วันนี้มองนั้นมัน
เราต้องการสอด สอดให้เป็นตารางครับ ก็คือสอดหลังเสมอกัน
จำได้
เอาไม่ยิบ
ความฉลาดที่นะ มีความฉลาดบ่คนหมู่เพิ่น
เออ
อยู่ข้างหลังคือบุ
โอ้ยบางเอ้ยสายเก่าสูงขาดเลย
ยัง
เออ
นี่ปลาเราคำนวณครับ ต้องรีบ
เนี่ย ตอมตอมตอมน้องตอม
เอาไว้ลุกเอาไว้ลุก
อันนี้ไรเออ
มือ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 มุกเจ้าไปกระสอบตัวนี้แล้วอยู่บดีซับสายผิดแบบ ตาตูนเขาก็หู อัน
เอามันบ่ได้บ่ลุง
เนี่ย
แดงบวกดำลบกันนะนะ
มันบ่คือหมู่ตู้เชื่อมนี่บ่
นี่ก็
มันบ่ได้บ่
ไม่ได้
หมู่ตู้เชื่อมนี่มันสลับกันก็บ่เป็นหยังเลยเหรอ
บ่เพิ่นเพิ่นบัดนี้เพิ่นถอดสายตัวเพิ่นเฮ็ดอยู่ดอกจักชั่วโมงสองชั่วโมงแหม แล้วเพิ่นลองมาถอดสาย มันมันผิดสายติหลานเพิ่นล่ะเพิ่นก็สร้างหูจักเว้าหยอกหลานเพิ่นพัดหลานถอดสายเพิ่น ไล่ลวดออกบัดนี้โอ้ยว่าซั่น
มามาเกาะนี่ลงเนาะ เบาะนอกแต่มันมาลง มันบ่ได้จำกันเลยเด้เอาขอเลยล่ะ
เอาตัวเงาวะเอา
นี่
บ่อยู่กับขายได้เด้อของห่าง
ไก่เกิด
นี่นี่
บ่ฮอด
เอาตัวเงานี่ ตัวนี้ห้าเมตร ของแถมหนึ่งหาใส่ นี่ใส่ของซื้อนี่
ไอ้ที่ได้รถมาคันหนึ่งเลยเนาะ
ตัวมาสิ
มันบ่ได้วัดพ่อกันท่อกันเลยมันง่ายเนาะอันนี้มันต้อง มาแบ่ง
มันมันเหลือหลายล้อมันได้หารหลาย
เออมันต้องมาแบ่งตัวหล่อมันพอ
นี่มันมาลบล้อนี่แล้วมันต้องหารอีก
สี่หก
นอนอยู่น้ำยาเฮ็ดเป็นวงว่ากัน ข้างมาบ่
สาม
มาทำแม่มติ
แผ่นซับเจาะเสร็จแล้วครับซับ
ศูนย์
ข้างมา
สามร้อยหก
เดี๋ยวบอกข้าอีกหน่อยก็ดี
สี่ครึ่ง
อืม
เดี๋ยวเก็บของห่างก่อนเก็บอันนี้ออกก่อน
ว่ามันยังว่าไปเห็นของเขา
มันติดมันเด่นน้ำบักกันนั่นนี่
เจ้าพ่อเทอร์โบครับ เดี๋ยวจะพาฟังเสียง <laughs> ท่อจะเป็นหมันแล้วนี่มันสิได้ฟังบ่มื้อนี้ ซื้อมาเบิดเหรอ เทอร์โบครับ หก เอช อี ร้อยเก้าหาว่างโบครับ มีอินเตอร์ครับคันนี้มีอินเตอร์ครับ ใครว่ามันไม่จำเป็นหรือว่ามันไม่ดีก็ไม่รู้ครับ ถ้ามันไม่ดีเขาไม่ทำมาหรอกครับอินเตอร์อินเตอร์มีหน้าที่อะไร ลด
อืมไปคนละที
ลดความร้อน ของลมครับ ก็คือลดลมร้อนครับให้เข้า ไม่ใช่เอาลมร้อนไปเผาครับ ก็คือให้ลมเย็นให้อากาศเย็นครับอินเตอร์ ถ้ายิงสดจากนี้ไปนี่ก็มันจะเป็นลมร้อนครับไม่เชื่อก็ลองไปเร่งเครื่องครับแล้วก็จับ จับท่อดูครับ เร่งแล้วก็จับดูมันร้อนกับ ลองเร่งแล้วก็ไปผ่านอินเตอร์ครับเราจะจับได้ครับแต่ถ้าเราเร่งเครื่องแล้วจับท่อข้ามเราจับไม่ได้ครับร้อนร้อนมากครับ ก็ลองนึกสภาพครับมันเอาลมร้อนไปเผาไหม้เผาไหม้ครับ ถ้ามันมันดีจริงเขามันไม่ดีเขาไม่ทำมาหรอกครับเนาะ เรื่องอินเตอร์ แต่ สุดท้ายก็แล้วแต่ครับรถไฟรถมั่นครับ เราก็แนะนำไปตามหลักการครับ ใครทำอะไรก็ช่างครับรถเขาเนาะพี่น้อง
บอกว่าแต่ยังบ่เสียอยู่เลยคนที่ทุ่งไปบอก ทุ่งไปบอกจังว่า
เรื่องมันเสียสอบขอดูเนาะ
มา
ของอีซูเหรอลุงเขาอีซูเหรอ
เออเขาอยู่สูงเลย
มันมันบ่แม่นเขาสิ่งบ่
บ่
เจ้าของเทอร์โบไหม
กะเขารอมาแหละ
เทอร์โบก็ได้ของฟรีเอ้ย
มื้อนี้ไปไสเราบ่เห็นมาวะ
อืม
หายไปประมาณ
ตาเอ้ยเขาคิดฮอดละตาเนี่ยเฮ็ดบุญหาบ่เนี่ย ญาติน้ำหาบักตาบ่นี่
นี่ก็ดูหยาดน้ำหาเลยตัก
อันยอดวิวแกเหลือกินแล้วนะพ่อแล้ว
ว่าแม่นได้กินแกงหน่อไม้นั่นสรุปแล้ววะ
แกมุมเดือนแล้วนะเดือนนี้แกไปอยู่ได้แล้วบ่ได้ล้น งวดรถก็ล่าเดือนละเก้าพัน
อืม
บ่หาว ถ่ายคลิปแบบพอเพียงบ่าวตะ
แล้ว นี่ก็สามเมตร หกสิบสี่ขึ้น โอ้ยนี่ห้าตอน
เขียนเป็นสมุดไว้ในแม่เขา
เลยเลยโอ้ไป
สมุดปากกามันบ่เขียนเนาะบ่จำไว้มันเคยลืมมันก็ลืมว่า วาดแบบใช่ไหม
เสร็จแล้ว
คุณสร้างเขาก็วาดแบบใช่ไหมเขา
บ่พอครับ
ให้ไป เปลี่ยนไปเรื่อย นี่เกิด
เศษนี่เศษเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่าจะได้ทำอะไรต่อ เออลุงเอาตัวนี้มาต่อกันได้ตัวเนาะ ต้องเอาล่างไหม เศษบักหลาย
คือได้เนาะ
คือว่า
นี่
ว่าซ้ำกันบ่ล่ะ
หืม มันที่หกเฮียนเพิ่น เศษเล็กนี่ว่ามีหก
เอ้าเศษเหล็กเนี่ยหลังนี่กองไว้คืออันนี้เด้
มีพวกหนึ่งเดมาหาเลาะซื้อเดเขาซื้อฮอดบ้านไหมเขาซื้อโลสิบเจ็ดบาทเห็นไหม
ขายแต่ ก็ว่าสิขายอยู่
มันเอียงอยู่นี่
ว่าสิบ่ขนไปโลสิบเจ็ดบาทพ่อพ่อขายให้เขาเด้
อืม
นั่นเหลือสี่แพ็คบ่
เจ้าของแบกไปขายสิบห้าบาท
บ่เอาไปดอกให้เขามาเอา นี่หน่อยก็อยู่บอกว่าเด็ก
ไปแล้วครับ อ้าวเดี๋ยวเราอัปเดตให้ดูเรื่อยครับฝากติดตามครับสวัสดีครับ